คราบน้ำมันเตาจำนวนมากนะคะลอยเกยชายหาดในพื้นที่เกาะสีชังของชลบุรีระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรไหนดูภาพหน่อยนี่เราใช้ภาพมุมสูงนะคะจะเห็นได้คราบดำๆ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งศูนย์วิจัยทช อ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกนะคะก็ร่วมกันกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชลบุรีหรือว่าสอนชนแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานคุณผู้ชมคะลงเรือไปสำรวจโดยรอบนะคะเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำมันแล้วก็น้ำทะเลไปตรวจวิเคราะห์ปริมาณปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันบริเวณชายหาดนะคะไปวิเคราะห์องค์ประกอบของน้ำมัน คราบน้ำมันที่พบนี้นะคะอยู่บริเวณท่าเทียบเรือหน้าสถานีตำรวจภูธรเกาะสีชังเป็นทางยาวประมาณร้อยเมตรอีกจุดหนึ่งค่ะที่บริเวณอ่าวท่าวังภายในพระจุฑาธุราชฐานพบคราบน้ำมันสองจุดนี้นะคะจุดแรกเป็นคราบน้ำมันยาวสามร้อยสามสิบเมตรและจุดที่สองเนี่ยคราบน้ำมันยาวอยู่ที่สามร้อยเมตรก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดไปเก็บนะคะแล้วก็พ่นสารเคมีทำลายคราบน้ำมันบางส่วนทีนี้จากการตรวจสอบในเบื้องต้นค่ะไม่พบความเสียหายของสัตว์น้ำแล้วก็ปะการังแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบโดยละเอียดกันอีกครั้งเบื้องต้นคาดว่าจะมาจากน้ำมันเตาที่ผ่านการใช้แล้วนะคะน่าจะมาจากเรือสินค้าขนาดใหญ่แอบปล่อยลงในทะเลช่วงกลางคืนก่อนที่คราบน้ำมันนี้จะลอยเข้ามาติดชายฝั่ง